คุณแม่ผ่าตัดอยู่ แต่อาหารก็ยังไม่เสิร์ฟ จ่ายค่าอาหารไปแล้ว เดี๋ยวลูกคนดีคนนี้จะจัดการอาหารให้เองครับคุณแม่ มาดูกันดีกว่าว่าอาหารคนป่วยมันมีอะไร เมื่อกี้มันพะโล้เต้าหู้ใช่ไหม บวบผัดไข่ของโปรดหมีเลย แน่ๆ อันนี้ก็คือหมูหยองของโปรดหมีนี่เองครับ ว่าแต่หมูหยองนี่อาหารอ่อนเหรอ เออ อาหารอ่อน ไม่รู้ ช่างมันเถอะ เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า เริ่มจากหมูหยองของโปรดหมี หมูหยองเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ กับข้าวต้มเนี่ยคืออะไรที่ลงตัวกันฟุด เหมือนชอบไหม คนป่วยได้กินงี้หายป่วย สุดยอด ฟินสุดๆ ป่ะ เราไปต่อที่ของต่อไปกันเลย กลิ่นคุ้นๆ เหมือนพะโล้เจ หอมมากเลยอะ แต่ว่าหมูหยองเมื่อกี้นี่ไม่น่าใช่เจนะ อ๋อ เจเพราะมีแต่แป้ง
อื้อหือ เต็มปากเต็มคำ
เออว่ะ ผมว่าพะโล้เจจริง แล้วคือด้วยความที่มันเป็นอาหารคนป่วยอะ มันก็เลยทำให้น้ำมันจืดจนซดได้เลยครับ แทนที่น้ำมันจะเค็มมันดันหวานหวานซะงั้น แน่นอนอาหารสุขภาพมันต้องเข้า บวบผัดไข่ของโปรด คือเรียกได้ว่าเป็นเมนูสำหรับใครที่แบบถ้าเกิดไม่ชอบกินผักอะ กินไอ้นี่ยังไงก็ต้องชอบครับ มันกรอบๆ บวกกับด้วยความที่มันผัดกับไข่ มันก็เลยทำให้อร่อยมากๆ อ่ะ ไหนๆก็จะไปนะครับ ก็ขอปิดด้วยหมูหยองของโปรดผมอีกครั้ง สุโคย ผมจัดการให้แล้วนะครับคุณแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงอาหารทางนี้
แต่เสร็จแล้วก็หายเร็วๆนะคะ